สวัสดีครับนะครับผม exbom วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cluster Duck เป็นเกมเป็ดคลายเครียดนะครับ เขาให้เรานะครับฟักไข่เป็ดออกมาแล้วก็เลี้ยงดูมัน ในส่วนของเกมนี้ก็จะมีเป็ดมากมายให้เราเลือกนะครับ จะเป็นเป็ดกรับกรับในละเวกมิติเป็ดสยองขวัญลุกยุคเป็ดจวนสลัดเป็ดพิษสายพันธุ์อะไรต่างๆปีกมืดอะไรหรอ สารพัดจะเลือกมีเยอะแยะเลยครับเป็ดตัวนี้
โคตรพ่อโคตรแม่เป็ดก็มีโอเค ใน EP นี้เราไปดำเนินการนะครับตลกคลายเครียดเนาะ มีเป็ดอยู่ไปเลยฟักออกมาก็จะเป็นเป็ดตัวนี้เป็ดธรรมดาปักกิ่ง
สวัสดีกันด้วยครับผม
เราเลี้ยงไปเรื่อยฟักไข่ฟักไปฟักมาก็ต้อง ดูดีไว้ โอเคฟักไม่แล้วก็เป็นไข่ธรรมดาแต่มีหัวจุก ไม่เป็ดอะไรว่าหัวจุกก็มีไม่รู้ ตัวนี้ก็เป็นเป็ดธรรมดาเป็ดแปดตัว ฟักอีกหนึ่งตัวก็แล้วกัน ออกมาอีกก็เป็นเป็ดปกติ แต่ไม่ปกติก็มีเป็ดตัวนี้เลยเป็ดธรรมดาเฮ้ย แม่เป็ดแม่งตัดทรงผมไปแล้วแม่ง คนตีนชิบหายเลยสะเด้อ ในเป็ดตัวนี้เลยเป็ดธรรมดา ขนาดจะตายเพราะความกระหายคือสบายว่าจะไม่มีวันเป็นเป็ดอีกต่อไป แล้วแต่อะไรกันอีกหนึ่งตัวก็ บอกว่าเป็น เป็ดหัวจุกเลยเป็ดมัดหัวจุกก็มีเนาะ ผมเพิ่งไม่เคยเห็น จะเหตุผลกับเกมนี้ไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห
แม่งผมจะรั่วกับ คลิปผมแม่งอะไรครับเนี่ยคอนเทนต์อะไรเนี่ยแม่งเอ้ย กูจะรั่วกับเสียงพากย์กูเองสัตว์เอ้ย โอเคเฮ้ยเป็ดเหี้ยอะไรวะตัวนี้คอยาวเหมือนยีราฟเลยแม่งเอ้ย มันร้องอะไรวะกาบกาบ <laughs> เป็ดก็ต้องกาบกาบนี่วะ แม่งรั่วแล้วกูตอนนี้ <laughs> สัส เอากินเข้าไปเป็ดเนี้ยกินเข้าไปกินเข้าไป โอ้เป็ดเนี่ย ฟักออกมาอีกก็เป็นเป็ดธรรมดาอีกนะทุกคน ก็ขออภัยด้วยสำหรับ EP นี้อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ พยายามจะไม่พูดมันเป็นคอนเทนต์ทุกคนอย่าคิดมาก ดูสนุกดีกว่านะ โอเคครับตอนนี้เราก็เหลือเป็ดอยู่4ตัวแล้วก็ลงไปหลุมอีกหนึ่งอีกเยอะๆเลย แล้วมาฟักต่อ ออกมาก็เป็นเป็ดหัวจุกแม่งผมเพิ่งเคยเห็นนะ เป็ดอะไรวะหัวจุก ผมเลยปวดสมองจริงเลย ต่อไป ก็ฟักอีกเป็นเป็ดอะไรมาลุ้นกัน ก็เป็นเป็ดเหมือนเดิมหัวจุกเหมือนเดิม ผมแบบงงเลยทีนี้โอ้ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้แม่ง มีเหลืองอ่ะ ผมจะ เราดูว่าคลิปนี้ติดเหลืองหรือเปล่า ถ้าทุกคนชอบ ให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แต่ถ้าใครไม่ชอบ ก็กดไลค์ไว้เดี๋ยวผมจะไปดูว่า คนกดไลค์กับคนคอมเมนต์อะไรมันเยอะกัน เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ รอติดตามกัน ไปฟังเพลงแล้วก็ดูคลิปยาวๆกันทุกคน โอเค บ๊ายบาย